ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะไปสอนผู้ชมเพิ่มยอดติดตามแฟนเพจบน Facebook กันเองนะผมใครที่มียอดติดตามเพจน้อยๆถ้าผมอยากจะเพิ่มครับผมนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมส่วนลิงก์ครับผมที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมกดลิงก์ไว้นะครับผมจะเข้าไปหน้า SPESMM เลยนะครับ หน้าตาบริการ SPESMM ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานนะผมตรงนี้กดตรงที่ขึ้นจากตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมเป็นผู้สมัครการใช้งานใหม่ถ้าผมหรือว่าไม่เคยสมัครการใช้งานเลยตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาก่อนได้เลยนะครับ หน้าสมัครการใช้งานตรงนี้ก็กรอกชื่อผู้ใช้ผมอะไรต่างๆตรงนี้ผมกรอกเสร็จเรียบร้อยผมกรอกเสร็จแล้วผมตรงนี้ก็อย่าลืมติ๊กนะครับผมฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ด้วยผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยครับผมแต่ถ้าใครนะผมไม่อยากกรอกอะไรมันยุ่งยากตรงนี้ผมก็จะมี Gmail หรือว่าอีเมลตรงนี้ให้กดล็อกอินกันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครการใช้งาน SPESMM นะครับส่วนของผมนะผมของผมก็มีลงชื่อเขาใช้ร่วมขอกดลงชื่อเขาใช้เลยกันแบบนี้ครับ ครับผมกดลงชื่อเขาใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในมีประมาณนี้เลยนะครับผมอยู่ตรงกลางนี้ครับผมส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามเพจบน Facebook กันเองผมกดที่ Facebook เลยนะครับผม ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้ผมหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้ผมแล้วคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เลยนะครับผมเลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับส่วนวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามแฟนเพจนะผมขอเป็นในนี้แล้วกันนะครับผม ขอเป็นในนี้แล้วกันนะผมถูกใจผมผู้ติดตามแฟนเพจนะผมอันนี้นะครับผมรวดเร็วทันใจนะครับผมกดไปเลยนะครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการนะผมบริการประมาณนี้เลยนะผม นี่นะครับ ตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผมกดไปเลยครับส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คนไปก๊อปก็จะเพิ่มได้เลยนะครับผมคือบนนี้นะครับผม ก๊อปมาเลยนะครับแล้วก็วางครับผมตรงนี้ก็เป็นอันที่สิ้นนะผมส่วนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปได้นะครับผมเอาขอใส่ไปสัก100กันนะครับ ถ้าเขาจะลดค่าเฉลี่ยมาให้ผมค่าใช้จ่ายมาให้ผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ผมมีกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดนะผมหรือว่าคำอธิบายตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับผม อาจจะไปประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนี้ครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี้รับการซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับพี่เราสักครู่นี้ระหว่างรอตรงนี้นะผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะครับผมมันยังใช่ปลอดการซื้อแล้วนะครับ ปลอดการซื้อเราผมนี้จะบอกตรงนี้ดีของเราผมกับลิงก์ของเราตรงนี้เขียนเราดำเนินการนี้เราสักครู่นะครับผมมานี้เลยนะครับไปดูฟองการเติมเงินของเรากันต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้มี2หลักๆก็ผมมีทั้งพร้อมเพย์ผมตรงนี้ wallet นะครับแต่ถ้าใครผมไม่เคยเติมเงินนะผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะครับผม มีอยู่2อันเลยผมคำแนะนำอ่านก่อนเติมนะครับ ประมาณนี้ผมเดี๋ยวค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างนี้ครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนนะครับผมมีปัญหานะครับแอปช้าผมเลยผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้ผมจะผ่านนี้นะครับผม การติดต่อแอดมินของตรงนี้สแกน QR Code นะผมไปบอกปัญหาได้เลยนะครับผมเป็นปัญหาอะไรนี้ก็แจ้งไปตรงนี้เลยนะครับแอดมินพร้อมตอบขออภัยนะครับผมแอดมินพร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผมตรงนี้ผมประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเพจผมก็มีอยู่ประมาณ0 คนนะผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาได้อย่างนี้นะครับผม รีไปแล้วตอนนี้ยอดก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมจาก0คนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น199คนเลยผมประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่สิ้นแล้วผมไม่มีแล้วผมกลับมาที่เดิมกันต่อดีกว่านะผมประมาณนี้เลยนะครับผมเพิ่มมาเร็วมากเลยนะครับ หน้าการเติมเงินตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนสนใจนะผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็ไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ หน้าแนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนคุณผมเติมขั้นต่ำนะผมโดยใช้งานระบบขั้นต่ำ100 บาทครับผมนี้คุณยืดได้ค่าตามคอมมิชชั่นถึง 5% ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับใครสนใจตรงนี้ก็ไปแชร์เพื่อนคุณดีเยอะนะผมประมาณนี้นะครับและคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับกลับมาแล้วครับผมขอบคุณครับ